ขอต้อนรับสู่ภูเขาแห่งไอหมอก ภูเขาอาบู ในกลางฤดูฝน ธรรมชาติมีชีวิต ลมพัดอ่อนๆ แสงแดดอ่อนๆ ในตอนเช้า และนี่คือบ้านของเรา มัทุบัน ในหมอก ที่ปกคลุมอยู่ รู้สึกเหมือนการเดินอยู่ในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อน บรรยากาศที่ละเอียดอ่อน ความสงบเย็น ความอ่อนโยนของสายฝน ให้เพลิดเพลินกับการมองดูสถานที่ต่างๆ ที่พวกเราคุ้นเคยสถานที่ที่เราใช้เวลาในการสะท้อนความคิด ในการไตร่ตรอง ในการเชื่อมโยงกับผู้เดียว เวลาของครอบครัว การอยู่ด้วยกัน แต่ก็ยังอยู่โดยลำพัง จดจำว่าเราได้เดินอยู่บนสถานที่ที่พิเศษนี้มากมายหลายครั้ง มัทุบันว่างเปล่า มัทุบันได้อยู่ในล็อกดาวน์ เป็นเวลา4 เดือนแล้ว จดจำเวลาที่ดื่มน้ำชา เวลาทำครัว เวลาโทลี ยานสโรวา ดูเหมือน เป็นทางเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่ง ก้อนเมฆเคลื่อนตัวขึ้นลง สร้างบรรยากาศที่พิเศษสุด เป็นเวลาที่จะอยู่ อย่างนิ่งเงียบ ธรรมชาติกำลังปลุกเรียก การสำรวจตน การมองเข้าไปสู่ภายใน ความนิ่ง ภายในดวงวิญญาณ นำจิตใจของเธอ และหัวใจ ของเธอ มายังสถานที่ของความเงียบสงบ และรางวัลของเราทุกเช้าหลังเลิกเรียนมูลี ด้วยรอยยิ้ม ส่วนดาดี้แจงกี เขียวขจี ธรรมชาติ อาบ ด้วยน้ำ ที่เต็มเปี่ยม เขียวชอุ่ม สวยงามมาก ดังนั้นมาสิ บินมาที่มัทุบันด้วยจิตใจของเธอ ป้าป้ากำลังรอคอยลูกๆของท่านให้กลับมาบ้าน และในไม่ช้า รีทรีตจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง และเราทั้งหมดจะอยู่ด้วยกัน เช่นครอบครัว อยู่ด้วยกัน ที่บ้าน ข่าวจากมัทุบัน โอมชานติ ขอต้อนรับสู่มัทุบัน รู้สึกเสียใจมากที่ พวกเธอไม่สามารถที่จะมาได้ในเวลาที่ผ่านมา และไม่รู้ว่าเมื่อไรที่เธอจะกลับมาในมัทุบัน เพราะ เราไม่สามารถทำนายได้ว่าเมื่อไรโรคระบาดจะจบสิ้น ฤดูฝนเริ่มมาตั้งแต่ มิถุนายน ปีนี้เริ่มเร็ว ในวิดีโอที่พวกเธอจะเห็นฤดูฝนในมัทุบัน ที่นี่ที่ยานสโรวา โดยปกติ เราจะ มีฝน ในตอนกลางคืนหรือเช้าตรู่ ตอนเวลาโมลีเราก็จะพบว่ามีฝนตก ในยานสโรวาเราได้เริ่มรีทรีต ตั้งแต่ 23 กรกฎาคม ในชานติวัน จะเริ่ม วันที่ 1 สิงหาคม อาจจะพร้อมกับที่พันดาปวันด้วย กลุ่มเล็กๆ 25 คนอาจจะมา ที่พันดาปวัน เป็นครั้งคราว หมอกรอบๆพันดาปวัน หนามาก และเมื่อ เดินทางจาก บนภูเขากลางคืนหรือตอนเช้าตรู่ จะมีหมอกหนามาก ในยานสโรวา ก็มีหมอกในตอนเช้า แต่ก็พอ ทนได้ไม่มากเหมือนกับในพันดาบวัน ยานสโรวา เราจะ เริ่มรีทรีตจากวันที่ 1 สิงหาคม แต่ มีคนจองตั๋วเครื่องบินมาแล้ว เพราะเขา ก็ย้ำว่ากลุ่มเล็กๆจะมาเราตัดสินใจว่าโอเคจะ30หรือ150คนมาก็จะเป็นเช่นเดียวกัน กลุ่มแรกจะมีประมาณ150กลุ่มถัดไป170กลุ่มที่3อาจมี200ถึง250กำลัง มีการก่อสร้างห้องน้ำที่ราชฤชี มีการก่อสร้างตลอดเวลา แม้จะช้ามากก็ตาม เพราะ สภาไม่ได้ประกันว่าจะได้รับอนุญาต ที่จะได้รับวัสดุก่อสร้างจากชานติวัน ที่ชานติวันก็ มี ชานติวัน มีการวางรากฐานของอนุสรณ์ ของดาดี้กูซาแล้ว และการก่อสร้างดำเนินอยู่ ที่นี่จะได้ชื่อว่าอแวกตโลก โลกที่ละเอียดอ่อน และจะใช้เวลานาน และการให้ ดิสตีของดาดี จะมีความแตกต่างเล็กน้อยไปจากอนุสรณ์อื่นๆ ดังนั้น ในชานติวัน จะเริ่มมีการอบรมครู บัตตี ตั้งแต่วันที่1 สิงหาคม แต่ละกลุ่มอายุจะทยอยกันมา นี่เป็นแผนงาน พันดาบวันเป็นสถานที่สำหรับบัตตี ที่ยานสโรวาด้วยเช่นกัน เราได้ถูก จองไว้ตั้งถึงพฤษภาคมหน้า ดังนั้นขอให้เราดูว่าอะไร จะอยู่ในละคร ว่าเราจะสามารถ มีลูกๆต่างชาติ หรือเราจะสามารถมีโปรแกรมสำหรับสาขาอาชีพต่างๆ หรือว่ายังไม่มีอะไรที่แน่ใจ เพราะว่ารัฐบาลจะออกคำสั่ง ล่วงหน้า1 หรือ 2 วันว่าโอเคล็อกดาวน์ เราก็จะต้องล็อกดาวน์ ดังนั้นตั้งแต่มีนาคม เราก็หยุดทำบัตตี และเพิ่งเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคม หวังว่าพวกเธอสามารถจะมาได้ในไม่ช้าที่มัทุปัน โซนากำลังได้รับประโยชน์ ที่ดีมาก จากยานสโรวา เธออยู่ที่นี่มาในมัทุปัน ในช่วง4 สัปดาห์ที่ผ่านมา และฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ได้นานเพียงใด แต่เธออยู่ในคุณประโยชน์ และ ก็ใช้เวลาอย่างมีค่า โอมชานติ